ดูกัน มีอะไรเกิดขึ้น แตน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  หลังจากที่ฝนตกแล้วมื้อคืนนี้เนาะค่ะ ฝนตกเรียบร้อยแล้ว ดินกะสิชุ่มฉ่ำนิดหน่อยเนาะ บรรยากาศยามแลงของเฮา ชนบทของจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่ งัวควายก็ออกหากินหญ้า ยังบ่ทันได้เข้าคอกกันเด้ ปล่อยงัวปล่อยควายเนาะ จักหน่อยถึงฤดูทำนา เพิ่นกะจะพากันมาไถฮุดนาซั่นตั่ว แต่ว่าช่วงนี้กะยังบ่ลงนาเนาะ กะเลยปล่อยงัวเลี้ยงนำบริเวณพื้นที่ว่าง ตามท้องไฮ่ท้องนาเฮา ทางพุ้นเขาเจ้ากะไถ เตรียมไถฮุดนาเนาะ นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเฮา เมื่อถึงฤดูทำนาก็จะเตรียมพื้นที่ไว้ เพื่อจะได้ทำนา ทางนี้ก็เป็นพื้นที่ของสวนที่ปลูกต้นกล้วยเอาไว้ข้างๆ ไฮ่ข้างๆ นาเฮา ต้นไม้เฮาก็อนุรักษ์ไว้ เพื่อให้เป็นร่มเป็นเงา นี่กะเวลาค่ำๆ แดดแก่กำลังแก่จัด นี่ เฮากะมาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านนาเฮาเนาะ เลี้ยงงัวกันไป เลี้ยงแบบสบายค่ะ บ่ต้องไปผูกไปจองไปจำเลา เพราะว่าปล่อยให้ย่างตามสบาย เพราะว่าท้องนาก็เป็นท้องนาของเฮาเอง เฮาบ่ต้องย้านว่าเขาจะไปบุกรุกที่ผู้อื่น เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ละวิถีชีวิตของชาวนาเฮา ฮอดยามเฮ็ดนากะทำนาปลูกข้าว ถึงเวลาว่างกะเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อ น่าอยู่บ่ค่ะ อันนี้กะเถียงนาน้อย เอาไว้หลบแดดหลบฝน ตรงนี้ก็จะเป็นฮิมสา กำลังปล่อยน้ำใส่ เพิ่นก็ทำไฮ่ทำสวนกันไปเนาะค่ะเนาะ หญ้าอันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อให้เป็นอาหารให้งัวให้ควายกิน พุ้นเด้อ บรรยากาศยามแลง แนวผักขี้เหล็กก็เป็นรั้ว ปลูกเป็นรั้ว แล้วก็เป็นผักที่เฮาใช้แกง ใช้กินได้ เป็นอาหารได้ สระตรงนี้ก็กำลังจะมีน้ำ ฝนตกเมื่อคืน ก็ได้น้ำมาซ้ำนี่รออีกจักพักหนึ่ง น้ำก็จะหลายขึ้นเฮาก็ปล่อยปลาลงตัวที่นี่ เบิ่งค่ะเบิ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้ามาดูชีวิตชนบท บ้านๆด้วยกันค่ะ อากาศร้อนแรงมาก อากาศร้อนแรงมากค่ะ เราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นั่งดู วัวไปกินหญ้า ภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เขตภาคอีสานค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ ดูเพื่อนๆดู บริเวณข้างหน้าที่เห็นก็คือ เฮาใส่ปลูกมันเนาะค่ะ พื้นที่ว่าง เฮาปลูกหยังลงไปที่เป็นเงิน ก็คือ ปลูกได้ทุกอย่างเนาะค่ะเนาะเฮ็ดทุกอย่างที่เป็นเงินทดแทนข้าว ถึงเวลาปลูกข้าวก็จั่งเป็นข้าวถึงเวลาเซาทำนาแล้วก็มาปลูกมันปลูกอ้อยปลูกกล้วย ปลูกทุกอย่างค่ะที่ต้องการ น้องหมาเพิ่นก็กำลังลงเล่นน้ำกันเนาะค่ะเนาะ มามามาลูกมามา เสือมาเร็วเสือทางนี้ลูกมา เสือมา เบิ่งค่ะ เพิ่นฮ้อน เพิ่นก็ลงมาอาบน้ำกันค่ะ นี่ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มาก ดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีที่นะคะ มีที่นา มีที่ ว่างเปล่า ก็ปรับปรุงทำแบบนี้นะคะ ไร่นาสวนผสมก็โอเคอยู่นะคะ ดูค่ะ ดูน้องๆเขาเล่นน้ำกันอ่ะลูกลงเล่นน้ำหน่อย โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ ไหนน้องอะไร น้องดีดี ลงมาลูกมาเร็วอยู่ไหนคะ มาเร็วมา เสือหาหยังเนาะหาปลาบ่ลูก ได้บ่ ได้ปลาบ่ครับ มาทางพี่ครับ มาทางพี่ มาทางนี้เด้อครับ เด้อ มาดูปลา มา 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 หาอะไรกัน พาน้องลงมาเล่น ย่างเล่นยามมื้อแลง เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ ของเฮาเนาะค่ะเนาะ แดดร้อนมากค่ะ อึบ อึบ ลงไป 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 น่าอยู่ไหมคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศช่วงนี้ลมมาค่ะ เย็นสบาย ถึงแดดจะร้อนแต่ก็เย็นสบาย เย็นสบายค่ะ เย็นอีหลี ไปไหนอีก เอา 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 เพิ่นกะไล่กันลงน้ำเด้บัดทีนี่ เพิ่นพากันเล่นน้ำแล้วแล่นเห็นหยังน้อพุ้นน่ะ หากบหาเขียด เพื่อนๆ ว่าเขาเห็นหยัง อ้าว K9 ลงมา K9 อ้าว ลงมา K9 ไป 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 K9 ไป ไป ไปลูกไป โอเค เจออะไรไหม เจออะไรไหมน้องๆ K9 หาอีกลูก หาอีกเร็ว เพิ่นกำลังเล่นน้ำค่ะ เพิ่นฮ้อนหลาย จักพากันหาหยังแน่ดอก มีลูกๆ อยู่สี่ตัว เฝ้าบ้าน พิทักษ์เจ้าของดีแท้เด้ค่ะนี่ ไผเข้าใกล้ก็บ่ได้ เอาลูกลงไป ลงไป ไป ไป ไปลูกไป ไป ดีๆ มาทางนี้ลูก มา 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 มาลูก มา มา เร็ว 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 มาดิ มา มาลูกมา คุณก้ามปู คุณก้ามปูทำไมไม่ลงหนองน้ำกับเขาคะ เป็นหยังน้อ คือบ่ลงอาบน้ำนำกัน ให้เร็วเด้ แม่จะไลฟ์สดให้อันเพื่อนเพื่อนเพิ่นเบิ่งนี่ลูก ลงน้ำเร็ว ลงน้ำ เสือ พ่อน้องลงน้ำแม่ละ โอ้ย ลูกก็บอกบ่ฟังเนาะ ดื้อแล้ว เอาลงไป K9 ฝนตกเมื่อคืนค่ะ วันนี้ก็คงจะตกอีกตอนช่วงค่ำๆ ค่ะ รอดูอยู่ ดูท้องฟ้านะคะ แต่ว่าฟ้าสูงสูงเลยค่ะ เบิ่งเนี่ย ฟ้าสูงคัก เพิ่นสิตกให้เฮาบ่น้อ ฝนมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตก ก็เลยมีน้ำค่ะ น้ำลงมาในสาเฮานี่ล่ะ รอดูว่าวันนี้ฝนจะตกไหมถ้าฝนตกลงมาในคืนนี้อีกพรุ่งนี้ก็เตรียมจะไถฮุดนาตรงนี้ค่ะเราจะไถฮุดนากันตรงนี้ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ หน้ามองนี่ก็จะไถฮุดนา มื้ออื่นนี่คันฝนตกก็จะไถฮุดนาตรงนี้ล่ะค่ะติดต่อรถไถไว้แล้ว หญ้ากำลังจะเกิดค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ผู้ใดอยู่ ทางไกลคิดฮอดบ้านก็แวะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะเด้อถึงสิเป็นคลิปสั้นๆที่แบบว่ากะบ่มีสาระอีหยังหลายดอกแต่ว่ากะคุยสู่กันฟังกะเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้ชดเชยการคิดฮอดบ้านของเฮาได้ นี่เพื่อนๆเห็นบ่ น้ำมักตะกบของหัวค่ะ ลูกตะขบ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่เราเด็ดกินสดๆเลยนี่ ตะขบ มีประโยชน์ ต่อร่างกายนะคะนี่ ตะขบเยอะแยะเลยค่ะ กินสดๆเลยค่ะ ตะขบกำลังสุกค่ะเพื่อนๆดู มาลูกมา มามามา แม่จะไต่คลองไปเบิ่งได้ค่ะเพื่อนๆ จะไต่คลองอันนี้ไปมือนั่นตกคลองลงมองนี่นะลกเลยเนี่ย ไต่คลองลงไป พากันเจออะไรไหม K9 K9 เจออะไรไหม เจออะไรไหมลูก พบไหม แม่จะตกแม่จะตก ไป พี่ K9 ลงไปกับน้องกันเร็วขึ้นมาทำไมปูลงไปลูกปูลงไปเสือลงไป ไปกับดี้เร็วๆดี้เรียกเพื่อนลงไปด้วยเร็ว มา มาลูกมาดี้เก่งจังเลย ดี้เก่งมาก ผู้ชาย3ตัวนี่ขี้เกียจทำไมไม่ลงกับน้องฮะ ไปลูกไป ปูหาอะไร หาอะไรคะ หาอะไร ดูลูกดู อ่ะลงไปล้างตัวแล้ว ดี้ขึ้นมาค่ะดี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ขอลงไลฟ์สดก่อนค่ะ ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมนะคะ ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ